สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน วันนี้ไก่น้อย พักเบรกนะคะ กินข้าวค่ะ อาหารวันนี้คือผัด ผัดตับหมูจ้า ไมโครเวฟเสียค่ะ เลยไม่ได้อุ่นกับข้าวเลย เอามันไม่ได้เสียค่ะ เออพอดีจานจานรองมันมันแตก ไก่น้อยทำทำมันแตก มันก็เลยไม่มีจานรองก็เลยไม่กล้าใช้มัน สามีเปลี่ยน เปลี่ยนให้แล้วแต่ว่า <coughs> มันเหมือนกับว่ามันไม่เข้าขนาดมันนะคะ นางก็เลยสั่งใหม่ ต้องเอาอันนี้ไปเปลี่ยน เคยกินแบบร้อนๆพอ เนี่ยค่ะ เป็นถาดแบบนี้ค่ะ ทุกคน มันใช้ไม่ได้ <coughs> มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ อยู่ร้านนวดนะคะ พอดีพักเบรก ลูกค้ายกเลิกรอบ สิบสามนาฬิกาไก่น้อยก็เลย ได้ทานข้าวค่ะ เพื่อนกินไปแล้ว ไก่น้อยกินทีหลัง ยังไม่หิว ทำงานเหนื่อยก็เลยแบบ ไม่ค่อยหิว ถ้าทำงานแบบเหนื่อยเหนื่อยมากๆแล้วมากินข้าวกินได้ไม่เยอะค่ะทุกคน ไก่น้อยซื้อตับหมู <coughs> ที่ลิดเดิลมา แล้วก็เอามาผัด จากที่ไม่เคยทำอาหารเป็นมาอยู่เยอรมันทำเป็นหมดค่ะทุกคน ทำไม่เป็นก็อดค่ะ ไม่ได้กิน อืมอร่อย หวาน <coughs> อันนี้ห้อง ห้องกินข้าวพนักงานนะคะทุกคน ข้างในก็คือ เป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเล็กๆ พอดีกินนั่งกินข้าวได้ค่ะ อันนี้อ่างล้างมือนะคะทุกคน มาดูค่ะ ชีวิตเมียฝรั่ง ไม่ได้เลิศหรูอย่างที่คิดนะคะทุกคน มีแต่คนอยากเป็นเมียฝรั่ง คนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้า เขาบอก ได้เป็นแล้วก็ต้องสู้ค่ะ ไม่สู้ไม่ได้นะคะ อืม อร่อย ถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อย อร่อยนะหงเนาะ ไม่คาว ลูกค้าเยอะค่ะวันนี้ บางวันก็เงียบ บางวันก็เยอะ มีแต่มาแบบเป็นคู่เลยค่ะทุกคน ของเพื่อน มีรอบสิบสาม ชั่วโมงครึ่ง ของไก่น้อยคือยกเลิกค่ะ ลูกค้าเป็นโควิด ก็เลยส่งข้อความมายกเลิก ไก่น้อยก็เลยดีใจค่ะได้พักข้อมือ ก็เลยพอดีมีแต่ของเพื่อน ให้เพื่อนนวด กินพอมีแรงนวดค่ะทุกคน ไม่กินก็ไม่มีแรงสู้กับลูกค้า เพราะว่าใช้พลังงานเยอะ อืม ตับหมูอร่อยมาก ไม่ ไม่มีกลิ่นคาวหรอกค่ะทุกคน ไก่น้อยเอามาล้าง <coughs> เอามาล้างน้ำดีๆแล้วก็ ใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ใส่แป้งมันค่ะ ทิ้งไว้ห้านาที แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากัน ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวซื้อมาอีก รอบหน้าทำมาอีก รอบนี้ไก่น้อยแบบว่าไม่เคยทำ ก็เลยลองลองดู ดูใน YouTube ค่ะทุกคน ทำอะไรไม่เป็นนะคะ เข้าเลยค่ะ YouTube เรียนเลยค่ะ ช่วงนี้ไก่น้อยไม่มีเวลา ทำคลิปนะคะ เพราะว่า ทำงานแล้วก็ลูกค้าพอพอมีค่ะ เลยไม่ค่อยมีเวลาค่ะทุกคน กล้วยก็มีนะคะ เดี๋ยวไว้พักยก ยกที่สองค่ะ เดี๋ยวไก่น้อยพาไปดูเตียงนะคะ เตียงนวด พาไปดูข้างในร้านนวดนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่คือร้านนวดจ้าทุกคน แต่ก่อนเตียงจะอยู่ข้างในนะเอ้ยเตียงไม่ใช่ ตู้จะอยู่ข้างในนะคะ พอดีว่า เพื่อนมาทำด้วยก็เลยเอาออกข้างนอกค่ะ เพราะว่าร้านเล็ก นี่จ้า จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีสองเตียงนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อากาศ อากาศมันเย็นนะคะ เราจะต้องจุด จุดเทียนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คือร้านนวดไก่น้อยนะคะ ร้านเล็กๆค่ะ ร้านไม่ใหญ่ค่ะ ทำกับเพื่อนสองคน นี่เป็นมีประตูนะคะ มีประตูเพราะว่า ลูกค้าต้องถอดเสื้อผ้า อันนี้คือข้างนอกค่ะทุกคน หิ้งพระไก่น้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ผ้าเช็ดตัว อันนี้รองเท้านะคะ รองเท้าไว้ให้ลูกค้าใส่ค่ะ เพราะว่าร้านไก่น้อยจะคือให้ใส่รองเท้านะคะ เพราะว่ารักษาความสะอาดหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ก็คือโต๊ะ เก้าอี้ทานชานะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือมุม มุมต้นไม้ค่ะ นี่ก็คือ โต๊ะทำงานไก่น้อยนะคะ มีผ้าถุงลายไทยด้วยค่ะ อนุรักษ์ไทยๆนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน ไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยค่ะ สวัสดีจ้า